โอ้แม่ค่ะ มาเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา หมู่บ้านเราก็เงียบสงบดีนะครับ <laughs> นี่ครับ เงียบสงบดีครับหมู่บ้านเราครับผม รถไม่มีวิ่งสักคันเลยครับ เล่เข้ามาครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ไส้กรอกครับเหลือไม่เยอะแม่ค้าก็ สู่คนสวยนะครับ เล่เข้ามานะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับมีรถมาแล้วคันหนึ่งครับจะจอดหรือเปล่าครับ มาช่วยเมียขายของนะครับ มากวนตีนเมียหรือเปล่าครับ มานบ่ คอย คอยมานบ่ <laughs> ข้าวเดียวขายได้ชิปไม่วันนี้มีกี่แต่หน่อย พอดี โทรไปหาป้า <laughs> ป้าเลี้ยงชิปไม่ บ่แม่นเลี้ยงเลี้ยงยาย เลี้ยงยายเพิ่น ครับ นั่งขายยังชีแหละพี่น้อง กับพ่อขายได้ครับผม พ่อได้ค่าขนมนี่นี่ เอ้ยเมียดูคัก เดี๋ยวสิไปปอกกระเทียมเดี๋ยวสิไป เตรียมของไว้ให้ แช่เส้นแช่หยังไว้ให้เพิ่นหุงข้าวโอ้ยหุงข้าวเพิ่นบ่ให้แต่หน่อยหุงครับผม ของผู้ใด
ของแม่ยิสุ
นี่ชูไปใส่
เราไปนั่นเราบอกว่าฝากไปน้ำยาบ้าน
ตี อ่ะ เดี๋ยว เหลือจักไม่หนึ่งสอง
หกเจ็ดแปดเหลือสิบไหม
สามสี่ห้า โอ้เหลือสิบไม้ครับผม วันนี้ก็หมานอยู่ นะ <laughs> ขาย รวดเร็วทันใจมาแต่เช้าเนาะแม่เนาะออกแต่เช้า พอดีไปส่งลูก พอดีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้ามีงานถ้าเขาเจ้ามีงาน ประชุมอสมประชุมหยังนี่แห่งคนแห่งสีหลายแต่ว่า ตอนนี้มันก็ยามบ้านเขาเจ้าก็เงียบเนาะ ยามกลางเว้น ก็เงียบ
หายไปแล้วมาท่านได้ว่าจะสิบเจ็ดโมงเหรอ เจ็ดโมง
อืม
สิเบิดแล้ว
เอ้ยดวงขิงขิงเกิดดวงหลายๆเนี่ย
เบิด
ขิงแพงเด้ โลละหกสิบบาทพุ่นเนาะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพุ่น โอ้ย ขิงแพง เออไปส่งเจ้าของอ่ะเนี่ยลูกชิ้นเอ้ย <laughs> ใส่กวางยังกิน
ผู้ใด
เคอรี่
ไปส่งแล้วบ่
ส่งหยัง
จักแล้วจะว่า
เคอรี่ที่มันบ่เข้าไปเฮียนเฮานั่นแหม
โอ้
จำได้บ่
อืมอืม
มันว่ารถมันเตี้ยมันบ่เข้าไป
มึงไม่เสียบซื้อนี่มาให้กิน
เตี้ย โอเคครับผม ได้ชู ได้ชูสองไม้เอาไปฝากไว้บ่ เอาไว้ให้กาฟิวอ่ะ
อืม
ผู้ใดมาอีกนั่นอ่ะแม่ใหญ่นั่นมาแล้ว ฮะ ให้บรรยากาศ การขายของของแม่ค้าครับผม แต่ว่ามันกับมื้อนี้มันบ่แดดเนาะแม่เนาะ
เออคันมันแดดนี่อยู่บ่ได้
มันแดดย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ ถ้ามันแดดย้ำมาพี่
คนก็สิบ่เห็น
คนก็สิบ่เห็นนะ รีแบบลบลบขายก็ได้ตัวของแซ่บแม่ ฮะ
เที่ยง
เป็นรี่เป็นเป็นรี่อยู่ในหลืบเฮ็ดซุ่มขายก็ได้ตัว ของแซ่บเนาะ เขาเจ้าก็สิถามหาเอาตัว ลูกค้ามาแล้ว
เที่ยง
เดี๋ยว
เที่ยงขาย
อืม